โรงแรมโรสอินนะครับ ที่จังหวัดชัยภูมิ ดูซิว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ โรสอิน นะครับ เนื้อที่ก็ เป็นบังกะโลกว้างๆนะครับ นะ พาไปดูข้างในดีกว่านะครับ ข้างในจะเป็นยังไง เข้าไปดูดีกว่า โรงแรมโรสอิน
อ้าวมาแล้วนะครับ โอ้มีเตียงด้วยเดี๋ยวเอากระเป๋าเข้าก่อน ปึ๊บ นะ นะครับเปิดประตูเข้าไปปั๊บเจอเตียงเลย นะครับ เตียงเสร็จเออก็เรียบร้อยสะอาดดีนะครับ เดี๋ยวปิดประตูก่อน ในป้ายเขาห้ามเขียนสูบบุหรี่ห้ามสูบบุหรี่นะครับ อ่าแล้วก็ห้องหมายเลข บี ยี่สิบเจ็ด โรงแรม โรสอินแกลเลอรี่จังหวัดชัยภูมินะครับ มีทางหนีไฟด้วยก็คือทางเดียวที่ประตูที่เข้ามานี่แหละ แล้วก็มีอะไรเนี่ย safety cut นะครับ ตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอด เออ มีแอร์แล้วก็มีอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนดูให้ทั่วห้องก่อน นะครับสวัสดีคุณพี่พิสิทธิ์ทองสาด้วย เออ มีทีวีหนึ่งเครื่องยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ ที่จังหวัดชัยภูมินี่นะครับมีอะไรบ้างมีน้ำให้สองขวด มาม่าหนึ่งกล่อง นะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดตัวมั้งอันนี้ผ้าเช็ดตัวเนาะ มีสบู่สองก้อน เออ มีโทรทัศน์ยี่ห้อซัมซุงเออยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวลองเปิดดูก่อน ใช้ได้หรือเปล่า นะ มันเปิดไงอ๋อมันต้องเสียบปลั๊กด้วยว่ะโอ้ มีโทรทัศน์ยี่ห้อซัมซุงโอ้ เปิดปุ๊บเสียบปั๊บอืม อืม แล้วก็ ทีวีอะไรวะเนี่ยกดดูสิ มันใช่เปล่า นะครับ สภาพบรรยากาศของห้องนะครับมาดูเอา เออมีเตียงเดี่ยว หมอนหมอนสองใบ อ้าวโทรทัศน์ดัง นะครับ แล้วนี่อะไรเนี่ย นี่ก็คือกระจกนะครับ เออกระจกเดี๋ยวดูก่อน มีโทรศัพท์ด้วย โทรศัพท์ไร้สายหรือเปล่า โอ้แล้วก็หมุน เดี๋ยวปิดเสียงก่อน ปิดเสียงแล้วนะครับ อันนี้ประตูสองประตูอันนี้น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนเปิดไฟยัง อ๋อเป็นห้องน้ำนะครับนี่คือการรีวิวนะครับสวัสดีอาจารย์ไพโรจน์มดด้วย ห้องน้ำมีที่แขวนอ้าวแล้วตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงไหนวะเนี่ยไม่มีนะครับมันเป็นรีสอร์ทคล้ายๆกับห้อง พาคนรักมาอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือสภาพของห้องน้ำ มี ไออุ่นน้ำอุ่นน้ำเย็นด้วยนะครับ สภาพพื้นเป็นยังไง นี่แหละครับห้าร้อย ห้าสิบ ต่อรองว่า ก็เหลือห้าร้อยบาทนะเนาะ ไฟสองดวง ก็ว่ากันนะ สะอาดดีโอ้อันนี้เป็นกระจกนะครับกระจกฝ้า สำหรับคนอาบน้ำข้างในแล้วก็เวลาใครอาบน้ำเปิดไฟก็จะเห็นอะไรลางๆอย่างเงี้ยก็ว่ากันนะ พื้น ปูกระเบื้อง ลายขาวดำนะครับ ที่นอนมีอะไรบ้าง เปิดปั๊บ ไม่มีอะไร นะครับ เอาใครที่จะมาพักที่ชัยภูมินะครับ ก่อนจะเดินทางเนี่ยควรที่จะ ตรวจสอบที่พักของท่านก่อนนะครับบางทีมาอาจจะ เต็มหรืออาจจะได้โรงแรมที่ไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ถือว่าคนเดียวเนาะนอนหลับได้พอประมาณ มันมีป้ายอะไรบอกบ้างเนี่ย ห้ามทิ้งผ้าอนามัยถุงยางกระดาษชำระลงชักโครก เราไม่มีมา เราก็เลยไม่ต้องทิ้งมัน แล้วก็ ถังขยะหนึ่งอัน โอ้ตู้เสื้อผ้าไม่มีอันนี้น่าจะเป็นราวตอดตากผ้าเนาะ เพราะว่าห้องโรงแรมประเภทนี้เนี่ย เขาไม่ได้เน้นเรื่องการพักอาศัยเท่าไหร่นะครับถอดเสื้อผ้าแล้วก็แขวนก็ว่างั้นนะแล้วก็มีตู้เย็นด้วย ตู้เย็นเปิดปั๊บ ไม่มีอะไรเลยนะครับเราต้องเอาน้ำเนี่ย เราต้องเอาน้ำไปแช่เอง นี่แหละครับโรงแรม ที่พักอาศัยสำหรับคนเดินทางนะครับ นี่ในราคาห้าร้อยนะครับ ที่โรงแรมโรสอินแกลเลอรี่ชัยจังหวัดชัยภูมินะครับ อ้าว ก็ขอรีวิวแค่นี้ก่อนแล้วกันรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเขามีอะไรเนี่ย อะไรเขาว่าอะไร มาตราหกเจ็ดห้า เจ้าสำนักต้องรับผิดชอบในการที่ทรัพย์สินของคนเดินทาง หรือแขก ผู้อาศัยสูญหาย บุบสลายไปอย่างใดแม้ว่าความสูญหายจะ เป็นการเสียหายใดๆจะเกิดขึ้นเพราะผู้คนที่เข้ามา ในโรงแรมโฮเทล หรือสถานที่เช่นนี้ต้องรับผิดนะครับ ความรับผิดนี้ถ้าเกี่ยวกับ เงินทองเงินตราธนบัตรตั๋วเงินพันธบัตร ใบหุ้นกู้ ประทวนสินค้าอัญมณีและของมีค่าอื่นๆไซ ท่านจำกัดไว้เพียงแค่ ห้าพัน บาท เว้นแต่จะ ได้ฝากของมีค่าเช่นนี้ไว้ให้แก่เจ้าสำนักและบอกราคา ของเช่นนั้นอย่างชัดเจนนะครับโรงแรมโรสอิน แกลเลอรี่จังหวัดชัยภูมิรับผิดชอบตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ